เอาครับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับเลขมีที่มาของเขานะครับ ผมในงวดนี้เอามาแล้วนะครับเนาะเลขมีที่มาเอาก็ตามกันทุกงวดนะครับเนาะสำหรับเลขมีที่มานะครับ ผมสำหรับในงวดนี้นะครับสามตัวหนึ่งชุดแล้วก็สองตัวหนึ่งชุดนะครับสำหรับ เลขมีที่มาในงวดนี้นะครับเนาะเอาเลขสวยนะครับ ในงวดนี้เลขสวยนะครับ ก็ น่ารุ่นอยู่นะครับเนาะนะครับปันกาไหมานะครับเนาะสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ เลขมีที่มาของเฮานะครับ ผมสำหรับในเลขชุดนะครับ ผมในงวดนี้ก็จะเป็นเลขหน่อยโตอยู่นะครับ ในงวดนี้นะครับ ชุดสามตัวนะครับหนึ่งชุด นะครับสามตัวหนึ่งชุดแล้วก็สองตัวหนึ่งชุดนะครับเดี๋ยวเราจะไปสามตัวก่อนเนาะชุดสามตัวสามตัวก่อน ชุดสามตัวนะครับ นะครับ ชุดสามตัวนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับ มีเก้ามีเก้า เจ็ด สี่ ชุดสามตัวในงวดนี้นะครับเก้าเจ็ดสี่ นะครับสำหรับชุด สองตัวหนึ่งชุดนะครับสองตัวหนึ่งชุดเนาะ นะครับ ในงวดนี้ ก็คือนะครับตัวนี้เนาะ มีศูนย์นะครับ สองตัวนะครับ มาเขียนไม้เป็นแบบนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ ในเลขชุดนี้นะครับเฮาสิ จับวินกันนะครับ จะวินกันตัวนี้สามตัวนี้นะครับจะวินกัน นะครับ สำหรับจับวินกันนะครับเนาะมันก็จะได้ออกมาที่เก้าเจ็ด นี้เนาะ เก้าเจ็ด เก้าสี่ นะครับ แล้วก็เจ็ด เก้า เจ็ดสี่ แล้วก็สี่เก้า แล้วก็สี่เจ็ด มันจะได้เลขหกคู่นะครับ จะได้หกคู่ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์หก แล้วก็หกศูนย์ นะครับ ก็จะได้แปดคู่นะครับ นะครับ แต่ก่อนหน้าก็จะเป็นแบบนี้เนาะนะครับ ในวันนี้ เก้าเจ็ดสี่ หรือจะเป็นเจ็ด สี่เก้าครับ เจ็ดสี่เก้าเนี่ยก็สวยนะ ถ้าไปตรงเลขกับเราของเราเนี่ยมันจะเป็นเจ็ดสี่เก้า นะมันจะมีสี่เจ็ดสี่เก้านะ ถ้าเป็นเต็งโลเต็งตรงเลขบนนะครับ ตรงเลขบนเนาะมันจะมีสี่เจ็ดกับสี่เก้านะถ้าเป็นตรงเลขบนสี่เจ็ด แล้วก็ สี่เก้า สี่เจ็ด สี่เก้า สองคู่นี้เลยนะครับ ตัวนี้สำหรับอันนี้จะเป็นตรงเลขบนนะครับ เพราะว่าในหลักสิบของเรานะมันจะมี สอง สาม สี่นะครับ หลักหน่วยก็จะเป็นเลขคี่ก็จะเป็น หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า ในหลักหน่วยบนนะครับ สำหรับในชุดนี้นะครับนะครับผมอันนี้เลขมีที่มานะครับ ในวันนี้ นะครับ เอาละครับผมสำหรับในเลขมีที่มานะครับเพิ่นก็ นะครับในช่วงนี้ก็คิดว่านะครับเพิ่นก็บอกว่าในงวดนี้นะครับ เพิ่นก็ว่าคักอยู่เด้ <laughs> คักอยู่แต่ว่าเขาจักเทียนะครับ เขาจักเทียนะครับในตัวนี้เนาะนะครับในช่วงนี้นะครับ ในช่วงหลังๆมานี้นะครับสำหรับเลขมีที่มาเนาะเอาเพื่อนๆเพิ่นตามมาก็ตามให้เหมือนเดิม นะครับเดี๋ยวเขาเสียเอา ตัวที่มันเขียนให้ขึ้นให้เพื่อนๆเบิ่งที่หน้าจอเนาะนะครับ ในชุดนี้นะสามตัวนะครับหนึ่งชุดสองตัวหนึ่งชุดครับแต่ว่าเลขล่างนี่นะครับก็เข้าเลขเด่นอยู่นะครับเข้าเลขเด่นอยู่ศูนย์กับหก ศูนย์กับหกเข้าเลขเด่นอยู่นะครับ เลขบนนี่ก็เข้าเลขเด่นอยู่นะครับเข้าเลขเด่นทั้งบนทั้งล่างเลยนะ เข้าเลขเด่นในชุดของเราเนาะนะครับในงวดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขมีที่มานะครับเนาะนะครับ ในชุดนี้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราจับเป็นกรรมมันจะมีเลขอยู่ห้าตัวนะ เก้าเจ็ดสี่ศูนย์หก ห้าตัว ปกติเนี่ยเราก็จับ วิ่นกันเฉพาะสามตัวนี้นะถ้าจับรวมกันก็จะเป็นห้าตัวเก้าเจ็ดศูนย์หก เก้า เจ็ด ศูนย์หก นะครับ มีสี่ด้วยเออ เก้าเจ็ดสี่ศูนย์หกเนาะเก้าเจ็ดสี่ศูนย์หกมันมีห้าตัวนะครับรวมกัน นะครับ ถ้าเราจับเว้นกันเนี่ยมันจะได้ยี่สิบคู่นะครับเลขห้าตัวนี้จะได้ยี่สิบคู่ นะครับ สำหรับเลขมีที่มาเนาะในงวดนี้นะครับก็ได้มาเป็นแบบนี้ นะครับก็ได้มาเป็นแบบนี้เนาะสองชุดสอง อ่าอย่างละหนึ่งชุดนะครับ แต่ตัวนี้จะวิ่งกันได้ยี่สิบคู่แต่ว่าเลขในชุดนี้นะครับ มันเป็นเลขบนล่างเนี่ยตัวนี้ พอเราวางเนี่ยเราก็จะวางบนล่างเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็จะมีอยู่แปดคู่นี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคู่นี้ก็วางบนล่างนะครับ ในชุดนี้เลขแบบเลขตัวเลขพิธีมานี่เป็นเลขวางบนล่างนะครับ คือจับบินกันนะครับจับบินกันสามตัวนี้จะบินกันสองตัวนี้ก็จับตัวกลับด้วย แล้วก็ได้แปดคู่นะครับก็วางบนล่าง แต่ก่อนก็จะได้มาจะได้จะได้มาแบบนี้นะครับแต่ก่อนก็จะได้มาแบบนี้ นะพอเราจับบินกันปุ๊บเข้าเลยนะครับจับบินตัวนี้ได้หกคู่แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกลับก็เป็นแปดเอาเท่านั้นนะครับนะแต่ก่อนเราจับแบบนี้นะครับ ก็เข้าเลยนะครับเข้าเลยถ้าจับแบบนี้ก็เข้าเลยนะครับอยู่ในนี้วางบนล่างนะแปดคู่ นะครับ สำหรับในเลขวิธีมาเนาะแต่ว่าตัวนี้นะครับถ้าจับรวมกันวินกันนะครับวินกันก็จะได้ยี่สิบคู่ เอาเพื่อนๆวินกันลองเบิ่งนะครับวินกันได้ยี่สิบคู่เนาะ เดี๋ยวแอดซีวินให้ก็ได้นะครับ ถ้าวินกันมันจะได้เป็นแบบนี้นะครับเก้า เจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าสี่ถ้าวินกัน แล้วก็เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหก เจ็ดสี่ แล้วก็ศูนย์ เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หกแล้วก็ศูนย์สี่ แล้วก็หก เก้า หก เจ็ด หกศูนย์แล้วก็หกสี่ นะครับแล้วก็สี่ เก้า สี่เจ็ด สี่ศูนย์ แล้วก็สี่หก เนี่ยมันจะได้ยี่สิบคู่แบบนี้นะครับ ถ้าเราจับวินกันจะได้ยี่สิบคู่แบบนี้ นะครับเนาะสำหรับ เลขวิธีมานะครับปกติเขาเห็นแบบนี้เนาะเราไม่ได้ทำแบบนี้เราทำแบบนี้ก็คือเอาเฉพาะตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะวินกันตัวนี้ก็ตัวกลับก็เป็นแปดคู่นะครับเอาเลขวิธีมานะครับตามเพื่อนเหมือนเดิมนะครับอาสาฬคลิปนี้ด้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ